สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับ botabato คนเดิมนะฮะเป็นไงกันบ้างนะครับกับเกม Destiny 6 เรายังอยู่กับเกม Destiny 6 นะวันนี้ ได้ข่าวว่าเพื่อนๆนี่ติดกันงอมแงมเลยนะฮะถึงตัวผมเองด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ part ที่ 5 แล้วนะครับกับเกม Destiny 6 ซึ่งวันนี้นะครับ มีเพื่อนหลายคนนะครับเล่นไปสักพักแล้วเนี่ยโอ้โหแบบเลเวลตันนะหรือว่าแบบอยากอัพดาวแล้วอย่างนี้แต่ว่าไม่มีตัวละครเพื่อมาอัพเกรดดาวตัวละครนะฮะก็วันนี้ครับผมเลยมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับมันนำเสนอคือ ทำยังไงก็ได้นะครับให้เลเวลพุ่งปี๊ดเลยนะฮะเพื่อที่จะให้ อัพดาวตัวละครจากพวก3ดาวเนี่ยมาเป็น4ดาวนะเพื่อเอาตัว4ดาวที่เราอัพมาเนี่ยให้พวก4ดาวที่เราจะเล่นเนี่ยกินอีกทีนะครับเพื่ออัพเกรดไปเป็นตัวละคร5ดาวนะใช่ใช่เพราะว่าการจะอัพเกรดเป็นตัวละคร5ดาวได้เนี่ยมันต้องใช้ตัวละคร4ดาวทั้งหมด4ตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเราให้กินไอตัวนกเพนกวินอย่างเดียวเนี่ยโอ้โห ช้ามากครับกว่าจะมานะฮะนี้เราต้องใช้อาการวิธีการปั๊มเลเวลนั่นเองฮะไปปั้นเด็กนะครับเพื่อไม่ให้ตัวหลักกินนั่นเอง ทีนี้ครับผมมี เขาเรียกว่าเป็นยาวิเศษครับยาวิเศษจากโดเรมอนนะฮะวันนี้ เป็นยาวิเศษขวดสีม่วงครับหน้าตาแบบนี้ฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ครับหน้าตาขวดสีม่วงแบบนี้เลยฮะกดเข้าไปครับอยู่ในช่องร้านค้านะครับ อันนี้ครับเจ้ายาวิเศษขวดสีม่วงเนี่ยนะครับถ้าเรากินแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับ EXP เพิ่มขึ้น 20% เลยนะครับก็คือ หลังจากกดใช้แล้วเนี่ยจะได้รับ EXP เยอะขึ้น 20% นานนะครับ24 ชั่วโมงเลยนะก็คือ1วันเต็มๆนั่นเองถ้าเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยนะโหแล้วมีกุญแจแบบเยอะๆด้วยเนี่ยนะฟาร์มกันเพลินเลยครับเรียกได้ว่าปั๊มเลเวลเด็กกันนี้กระจายเลยนะฮะอันนี้นะครับหลังจากเรากดซื้อแล้วเนาะมันจะมาอยู่ในช่องจดหมายนะครับนี่เราก็กดรับได้นะครับกดรับพอกดรับเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้ครับด้านซ้ายบนเห็นไหมที่ผมคลิก นี่มันจะขึ้น EXP นะครับนี่เรากดดูได้อันนี้ของผมเหลืออีก26นาทีนะครับ EXP ของผม เราลองไปดูครับว่าการใช้วิธีนี้มันจะทำให้เราได้รับ EXP ต่อรอบเยอะขึ้นมากแค่ไหนนะครับก็ 20% เนาะสมมติ 1,000 ก็ได้200นะครับประมาณนี้ก็ถือว่า ไวขึ้นนะสมมุติว่าเราเอาเด็กไปสัก3ตัวเนี่ยเอาตัวหลักไปตัวนึงเนี่ยโอ้โหอย่างทีมนี้นะครับผมก็ฟาร์มเด็กตัวหนึ่งนะที่เลเวล34นะครับก็อยากให้น้องเขาอัพเลเวลไวๆนะ ทีนี้เนี่ย 20% มันก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ ค่อนข้างคุ้มต่อรอบนะครับ สมมุติ10รอบเนี่ยสมมุติได้รอบละ200 10รอบก็ 2,000 เลยนะครับถือว่าเยอะเลยทีเดียว โดยที่ตัวยา EXP เนี่ยอยู่ได้ต้อง24ชั่วโมงนะครับและยิ่งมีกุญแจเยอะๆอีกเนี่ยผมว่ายังไงก็คุ้มครับอันนี้ เป็น วิธีการที่ทำให้เลเวลพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็โอ้โหเอาไว้ปั๊มสู้แบบ PVP อะไรอย่างนี้ได้เนาะ สนุกสนานกันเลยทีเดียว นี่นะครับก็ปล่อยเด็กมันฟาร์มไปนะฮะเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรปล่อยทิ้งไว้นะฮะให้เด็กมันเก็บเลเวลไปครับ นานๆจะกลับมาดูทีก็ได้แต่ว่า ทีมของผมเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งนะฮะ <laughs> เล่นอะไรก็ยังไม่ค่อยเก่งกับเขาอะนะครับก็ต้องนั่งเฝ้านิดนึงนะครับต้องกด skill ซะหน่อย นี่ครับตีกระจายนะฮะ โอเคหลังจากมันจบด่านนะครับมันก็จะโชว์ให้เราเห็นนะครับว่าค่า EXP ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับคิดว่า100เพชรเนี่ยแพงไปหรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนเลยว่า100เพชรเนี่ยไม่แพงนะครับผมว่าค่อนข้างคุ้มนะ ดีกว่าเราไม่กดใช้อะสำหรับแบบ ถ้าต้องการปั๊มเลเวลหรือว่าผู้เล่นใหม่นะผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยอะ แบบดีอยู่อะอะไรเงี้ยใช้ได้เลย ถ้าอย่างผู้เล่นเก่าๆก็อาจจะเลเวลตันแล้วก็ไม่ต้องกดใช้ก็ได้นะแต่ผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยมันต้องกด บอกว่ากดไปค่อนข้างคุ้มกว่าเนาะ อันนี้ผมมาฟาร์มด่านอ่อนนะครับดูฮะเราได้มา426นะครับ ก็จากเดิมเนี่ยอาจจะได้ประมาณแค่200หรือ300นะครับเราก็ได้เพิ่มมาเป็น426นะครับนี่ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่ฝากไว้เพื่อนๆเล่นกันนะครับก็นี่เอา level up เลยนะครับถ้าใครอยาก level up แบบพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดนะครับก็กดใช้ยาพิเศษของโดเรมอนสีม่วงนี้ได้นะครับโอเคหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะนี่ยาสีม่วงนี้นะครับหาซื้อได้ในร้านค้านี้นะครับ กดเข้ามาหน้าแรกเจอเลยนะครับนี่ครับยาสีม่วงนะครับ100เพชรเท่านั้นนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นสอนวิธีไปแล้วนะถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับหรือว่าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กันได้นะครับเป็นกำลังใจ botabato ด้วยนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับขอให้เพื่อนเล่นเกมกันอย่างมีความสุขครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ